ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับเช้าวันนี้นะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์กับครูพงศกรศรีชัย เราก็มาต่อกันจากสัปดาห์ที่แล้วก็คือเรื่องการหารที่ตัวตั้งมากกว่าสี่หลัก และตัวหารมากกว่าสองหลักนะครับ ครับแล้วเหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้ครูจะแจกแต้มโดยกิจกรรมมีชื่อว่าบัตรคำปริศนานะครับ ก็คือหนึ่งในแต่ละช่วงจะมีบัตรคำซ่อนอยู่ทั้งหมดสี่ใบ นักเรียนก็หาดูว่าในแต่ละช่วงของสไลด์บัตรคำมันอยู่ตรงไหน อาจจะอยู่มุมบน มุมล่าง ซ้ายหรือขวานะครับ สอง นำคำในบัตรคำมาเรียงเพื่อตอบคำถามนะครับ สาม ตอบคำถามในโน้ตที่ครูสร้างขึ้นนะครับครับเราก็มาทบทวนเรื่องการหารนิดนึงนะครับ ก็จากสถานการณ์ครูให้มานะครับ ครูมีลูกอมเก้าเม็ดแบ่งให้นักเรียนสามคนคนละเท่าๆกัน ก็จะได้เด็กคนแรกได้หนึ่งเม็ด คนที่สองได้หนึ่งเม็ด คนที่สามก็ได้หนึ่งเม็ดนะครับ ตอนนี้ครูเหลือลูกอมกี่เม็ดครับ เหลืออีกหกเม็ดนะครับ เด็กคนที่คนที่หนึ่งได้หนึ่งเม็ด คนที่สองได้อีกหนึ่งเม็ด คนที่สามได้อีกหนึ่งเม็ด ตอนนี้ครูเหลือลูกอมกี่เม็ดครับ เหลืออีกสามเม็ดนะครับ คนที่หนึ่งได้อีกหนึ่งเม็ด คนที่สองได้อีกหนึ่งเม็ด และคนที่สามได้อีกหนึ่งเม็ด ตอนนี้ลูกอมของคุณครูได้แจกนักเรียนทุกคนหมดแล้วครับ คนละเท่าเท่ากัน ได้เห็นไหมครับ เมื่อเจอคำว่าเท่าเท่ากัน แสดงว่าเราอยู่ในเรื่องอะไรครับ เรื่องการหารครับ เห็นไหมครับ นักเรียนคนแรกได้ลูกอมสามเม็ด คนที่สองได้ลูกอมสามเม็ด คนที่สามได้ลูกอมสามเม็ด เหมือนกันครับ เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันนะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หารด้วย ยี่สิบห้า เรามาเขียนในรูปของการแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หารด้วย ยี่สิบห้า เราเอา ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ตัวแรกคือ คือตัวหารนะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คือตัวตั้ง ตัวตั้งจะอยู่ในเครื่องหมายหารอะไรครับนักเรียน รูปแบบอย่างนี้คือหารยาวนะครับ วิธีหารเหมือนเดิมครับ เราจะคิดจากตัวหน้าไปหลัง เรามาดูกันครับ ยี่สิบห้า คูณอะไรได้สอง มีไหมครับ ไม่มีครับ ดังนั้น สอง ไปรวมกับ เจ็ด ตัวถัดไป โดยเราจะต้องใส่ศูนย์ไว้ข้างบนเลขสองก่อนนะครับ สอง ไปรวมกับ เจ็ด ตัวถัดไปจึงกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด คราวนี้เรามาคิดกันต่อครับ ยี่สิบห้า คูณอะไรได้ ยี่สิบเจ็ด หรือใกล้เคียง ยี่สิบเจ็ด มากที่สุด ครับ คูณหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ยี่สิบห้ามาไว้ข้างล่าง ยี่สิบห้าคูณหนึ่งได้ยี่สิบห้า ต่อมานะครับ ยี่สิบเจ็ด ลบกับ ยี่สิบห้า เหลือ เหลือสองครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เลขตัวถัดไปคือเลขสอง เราเอาลงมา ยี่สิบห้า คูณอะไรได้ยี่สิบสอง มีไหมครับ ไม่มีครับ ใส่ศูนย์ข้างบนเลขสอง อ่ะ คราวนี้เราดึงเลขตัวถัดไปคือเลขห้า ปึ๊บ อืม เรามาคิดกันครับ ยี่สิบห้า คูณอะไร ได้ สองร้อยยี่สิบห้า หรือใกล้เคียง สองร้อยยี่สิบห้า มากที่สุด เราก็ลองมาคิดดูครับ ครูคิดได้ ยี่สิบห้า คูณ เก้า ได้ สองร้อยยี่สิบห้า เมื่อนำมาลบกันแล้วเหลือ ศูนย์ คำตอบก็ได้มาแล้วครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หาร ยี่สิบห้า เหลือ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หาร ยี่สิบห้า ได้ หนึ่งร้อยเก้า ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ข้อนี้ง่ายๆ เรามาดูข้อถัดไปกันเลยนะครับ เลขมากขึ้นครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หารด้วย สิบสี่ เหมือนเดิมครับ เรามาแสดงวิธีทำ เรามาดู เลขตัวแรกคือเลข สาม สิบสี่ คูณอะไรได้สาม มีไหมครับนักเรียน ไม่มีครับ ใส่ ศูนย์ ต่อไปต้องทำอะไรครับ สาม ไปรวมกับ สอง ตัวถัดไป จึงกลายเป็น สามสิบสอง คราวนี้ สิบสี่ คูณอะไรได้ สามสิบสอง หรือใกล้เคียง สามสิบสอง มากที่สุด มีใครคิดไว้มั้งครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก สิบสี่ คูณ สอง ได้ ยี่สิบแปด เมื่อได้มาแล้ว เราก็นำมาลบกัน สามสิบสอง ลบ ยี่สิบแปด เหลือ สี่ ต่อมาครับ ห้าตัวถัดไปเราต้องทำอะไรครับ ดึงลงมาครับ ต่อท้ายเลขสี่ หรือต่อท้ายคำตอบที่เราคิดได้เมื่อกี้นี้ สิบสี่คูณอะไรได้สี่สิบห้ามีไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สิบสี่คูณสามครับได้สี่สิบสองซึ่งใกล้เคียงสี่สิบห้ามากที่สุด นี่ครับ สิบสี่คูณด้วยสาม ได้ สี่สิบสอง ซึ่งใกล้เคียงกับสี่สิบห้ามากที่สุด สี่สิบห้าลบสี่สิบสอง ได้คำตอบ เท่าไหร่ครับ สามครับ ต่อมาครับนักเรียน เลขตัวต่อไป คือเลขสอง เราต้องทำยังไงครับ ดึงลงมาครับ ดึงลงมาต่อท้ายเลขสามหรือคำตอบที่เราคิดได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นสามสิบสอง สิบสี่คูณอะไรได้สามสิบสองหรือใกล้เคียงสามสิบสองมากที่สุด สิบสี่คูณสองครับ ได้ ยี่สิบแปด เราก็นำสามสิบสองลบกับยี่สิบแปด คำตอบที่ได้ก็คือเหลือสี่ครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ ดึงเขาลงมา ต่อท้ายเลขสี่หรือคำตอบที่เราคิดไว้เมื่อสักครู่นี้ครับสิบสี่ คูณอะไร ได้สี่สิบสองหรือใกล้เคียงสี่สิบสองมากที่สุด สิบสี่คูณสามครับ ได้ตรงตัวเลย สิบสี่คูณสาม ได้สี่สิบสอง สี่สิบสองลบสี่สิบสองเหลือศูนย์ เมื่อคำตอบตรงนี้เหลือศูนย์แปลว่าเราได้คำตอบของ สามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หารด้วยสิบสี่ คำตอบก็คือคำตอบอยู่ไหนครับ อยู่ข้างบนนี้ครับคำตอบ คำตอบเท่ากับ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ครับ ข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อนี้ ข้อนี้จะแตกต่างจากข้อเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าข้อนี้ตัวหารเป็นเลขสามหลัก วิธีการง่ายๆครับนักเรียน เราต้องใช้หลักการคาดการณ์ครับ เรา เราไม่มีแม่สูตรคูณแม่หนึ่งร้อยสิบห้าแน่นอน เพราะงั้นเราต้องคาดการณ์ โดย มาดูวิธีการคาดการณ์นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เป็นตัวหาร สองหมื่นเก้าพันเก้าสิบห้า เป็นตัวตั้ง เรามาดูที่เลขตัวแรกกันก่อนเลย หนึ่งร้อยสิบห้า คูณอะไรได้สองมีไหมครับนักเรียน ไม่มีครับ ใส่เลขศูนย์ไว้ข้างบน มาขอรวมกับเลขเก้าตัวถัดไป หนึ่งร้อยสิบห้า คูณอะไรได้ยี่สิบเก้ามีไหมครับนักเรียน ก็ไม่มีครับ ก็ใส่เลขศูนย์ แล้วก็มาขอยืมเลขตัวถัดไป คือเลขศูนย์ คราวนี้ สามตัวนี้รวมกันกลายเป็นสองร้อยเก้าสิบแล้ว เรารวมกันเพื่อให้มากกว่า ตัวหารนะครับ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เราก็มาคาดการณ์ว่า หนึ่งร้อยสิบห้า คูณอะไรได้ใกล้เคียง สองร้อยเก้าสิบ หรือเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบ ครูก็ทำการคาดการณ์โดย ลองเอาไปคูณสองก่อน เมื่อคูณสองแล้วก็ลองมาคูณสาม ซึ่งพอครูเอามาคูณกันแล้วคำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า คูณสองครับ ได้ สองร้อยสามสิบ เมื่อได้คำตอบมาดังนี้แล้วนะครับ เราก็ นำมาลบกัน หนึ่งร้อยสิบห้า คูณสองนะครับ ได้ สองร้อยสามสิบ เมื่อเรามาลบ คำตอบที่ได้ก็คือ หกสิบ ครับ ถามว่า เราเอา หนึ่งร้อยสิบห้า นี้มา หาร หกสิบ ได้ไหม ก็ไม่ได้ครับ ไม่มีอะไรที่ หนึ่งร้อยสิบห้า คูณกันแล้วได้ หกสิบ หรือใกล้เคียง หกสิบ แม้แต่ หนึ่งร้อยสิบห้า คูณหนึ่ง ก็ได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ก็คือเกินเลข หกสิบ ไปแล้ว ดังนั้นเราก็ ทำยังไงดีครับ ดึงเลขเก้าลงมาช่วย เมื่อเลขเก้าลงมา หกสิบ ตอนแรก โดนดึงเลขเก้าลงมากลายเป็นเลขสามหลัก เลขสามหลักอยู่ในหลักร้อย เมื่อรวมกันแล้ว จึงกลายเป็น หกร้อยเก้า เราก็มาทำการคาดการณ์กันต่อครับ เมื่อครูคาดการณ์แล้ว ลองคูณสองคูณสาม คูณสี่คูณห้า คำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดที่ หนึ่งร้อยสิบห้า คูณอะไรแล้วใกล้เคียง หกร้อยเก้า หรือเท่ากับ หกร้อยเก้า ก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า คูณห้า จึงใกล้เคียงหรือเท่ากับ หกร้อยเก้า คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้าคูณห้าได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ เราก็นำมาลบกัน หกร้อยเก้า ลบ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหลือ สามสิบสี่ เมื่อเหลือ สามสิบสี่ เหมือนเดิมครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ไม่มีตัวไหนที่คูณ หนึ่งร้อยสิบห้า และใกล้เคียง สามสิบสี่ หรือเท่ากับ สามสิบสี่ เรายังเหลือเลขห้าตัวสุดท้าย แล้วก็ จับเขา ลงมา สามสิบสี่ ตอนแรกเป็นเลขสองหลัก เมื่อดึงห้าลงมากลายเป็นเลขสามหลัก จึงกลายเป็นหลักร้อย จึงมีค่าเท่ากับ สามร้อยสี่สิบห้า คราวนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า หาร สามร้อยสี่สิบห้า ได้แล้ว หนึ่งร้อยสิบห้า คูณอะไร ได้ เท่ากับ สามร้อยสิบห้า สามร้อยสี่สิบห้า หรือใกล้เคียง สามร้อยสี่สิบห้า มากที่สุด เมื่อครูคาดการณ์และได้คำตอบมาดังนี้ครับ หนึ่งร้อยสิบห้า คูณสาม ได้ สามร้อยสี่สิบห้า เมื่อลบกันแล้วเหลือศูนย์ เมื่อตัวข้างล่างเป็นศูนย์แล้ว คราวนี้ การหารก็เสร็จสิ้น คำตอบอยู่ ตรงไหนครับ อยู่ข้างบนครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าสิบห้า หารด้วย หนึ่งร้อยสิบห้า ได้ สองร้อยห้าสิบสาม นักเรียนจะต้องคาด การ การคูณ โดย เราก็เอาตัวตัวหารตัวข้างหน้านี้ คูณเริ่มจาก สอง สาม สี่ ห้า หก คูณไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คำตอบที่ใกล้เคียงหรือเท่ากับ ตัวที่เราต้องการจะหาร นะครับ อ่ะแล้วก็มาถึงช่วงอธิบายการตอบคำถามในโน้ตที่ครูสร้างขึ้นเลยนะครับ ในช่วงที่สอนมีบัตรคำทั้งหมดสี่ใบให้นักเรียน นำบัตรคำทั้งหมดสี่ใบนั้นมาเรียง คำกันและก็จะได้คำถามหนึ่งคำถาม เมื่อนักเรียนได้คำถามแล้วก็ให้นักเรียนไปคิดคำตอบว่าคำตอบนั้นเป็นอะไร โดยเมื่อได้เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วก็ให้พิมพ์คำตอบพร้อมเขียนชื่อเลขที่ลงในโน้ตที่ครูสร้างขึ้นนะครับ ในครั้งนี้นะครับ นักเรียนที่ตอบคำถามก็จะได้คะแนนบวกไปทั้งหมดสามแต้มนะครับ ครูอยากจะบอกว่านักเรียนที่ได้อันดับที่หนึ่งมีคะแนนที่สูสีกันมากเลยนะครับ อีกเพียงไม่กี่ครั้งแล้วนะครับ ก็จะสิ้นสุดการสะสมแต้ม ขอให้นักเรียนทุกคน โชคดีนะครับ สวัสดีครับ